มาดูเรื่องของการศึกษาครับวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตได้มีการประชุมผู้ปกครองนักเรียนนักศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยได้มีการเน้นย้ำนะครับว่าทุกคนเรียนดีมีความสุข ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตงานปกครองฝ่ายฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตครับได้มีการจัดการประชุมผู้ปกครองนักเรียนนักศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับโดยได้มีการจัดขึ้นที่ลานอาชีวสัมพันธ์วิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตโดยมีดรวิทยาเกตชูผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตเป็นประธานการประชุมผู้ปกครองและก็มีคณะผู้บริหารเครือข่ายผู้ปกครองรวมไปถึงผู้ปกครองของนักเรียนนักศึกษาในแผนกวิชาการบัญชีและการตลาดเข้าร่วมประชุมครับ หลังจากที่ได้มีการประชุมเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ได้มีการแยกย้ายในการพบครูที่ปรึกษาที่ห้องที่กำหนดของแต่ละแผนกวิชาครับโดยผู้ปกครองเองก็ได้มีการพูดคุยกับครูที่ปรึกษาในเรื่องของการเข้ากลุ่มไลน์ผู้ปกครองการเลือกตัวแทนเครือข่ายผู้ปกครองการลงทะเบียนเรียนการเข้าเรียนการขาดเรียนและก็ผลการเรียนที่ผ่านมาครับซึ่งพฤติกรรมของนักเรียนนักศึกษาเรื่องของการทุนการศึกษาด้วยแล้วก็การกู้ยืมนะครับเงินกองทุนเพื่อการศึกษาหรือว่ากยศ และการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของทางวิทยาลัยครับและจากการพูดคุยนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับรวมไปถึงแนวทางในการที่จะแก้ไขปัญหาร่วมกันระหว่างครูที่ปรึกษาและก็ผู้ปกครองครับ
สำหรับวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตนะคะ มีนักเรียนนักศึกษากว่า สี่พัน คน เปิดสอนตั้งแต่ระดับ ปวช ปวส และปริญญาตรี มีการจัดประชุมผู้ปกครองทุกต้นปีการศึกษาจนครบทุกแผนก โดยการใช้เครือข่ายผู้ปกครองค่ะ ช่วยกันในการกำกับดูแลนักเรียนนักศึกษา และเน้นย้ำเรื่องของการเรียนดีมีความสุขค่ะ